สวยช่างมันไว้่างมันเด่วไหวเลยววแท้กล้วย <c oughs> บุติีโควิดเด้อบัานนี้เพิ่งไปแจับเข้าหรือแรงเลนเพิ่งมีประสบการณ์ครังเพิ่นสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลุกชาแนลวิธ <c oughs> ีวิธีวิธีสักยากว้วยสักยาการโควิดใน้ค้วย ไปยังห่วฮะเกม็มคนเฮาแขนเก็มจีชักขวายเอาหัวโคกหัวขวายหรอไ้จันในฟานขวาย <c oughs> ในบ้านจับข่อยเดินทาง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 ไอ้จันจะเอาหัวจะซับหน้าฝากมันโดดขวยฮะ จันหัดระวังในฟ <c oughs> <c oughs> ันเซียมือเ้อยมือขาดได้เอเสียปันเจมือฮะถ A à, đấy giấy chị bao đấy ở đây ở đây ở đây สำมไเำไมได้ไว,เ,ว,ไวเลยแท้่วยบุติโควบิด<ง><า>เ,เด้บ้านไไนี้อืมอ้อย่าวนี่พวกพวงพวกม,มันนาะหาแท็กจุบโหลด<ง><า><ง><า> โอ <Bond> ้มันฉีดควาย้พวคือฉีดคนรในซุปจับแน้ากับซีโดดแห่งเจ้าอวนก่อนเออแซงตอนขั้วญาติละญาติเจ้าอวนแซงตอนควายขี่นี่ อุ้ยกำหนูนะน้ำมีขี้อานอยู่ ออพี่สิทธิ์เพื่อนเพิ่นเฮียนมาโอ้สั่งใดดังใจหรือสั่งข่อยนี่น่ะมันเดี้ยมืออีกน่ะจะน่ะมันเดียหัวเพื่อนนะฮะจะขึ้นไม่ทางเขามันเดียบร้อยไม่ทางเข้าจริสจริงะ ขวยแบบง่ายๆเด้ออู้ชิดชิดชิดอ,อ,อู้สวัสดิ์สวัสดิ์เน่เน่เน่สน่ยางมาหาขวยได้ขวยแล่นด้วยใช่ไหมไข่เออม <laughs> ันสี <laughs> จางกันโควิดขวยมันต้องไข่ได้แต่คนยังไข่เน,น่เน่เน่มันมันมันขัดมันขัด หัวโขกด้วยอาจารย์หัวโขกด้วยหัวโขกด้วยอาจารย์ ไก่ขาโอ้ย่านี่เขาา่าเออกแหวนเป็นซักกลนก๋วยเนะไม่เอาเด็ด พ่อล็อกทางไฟส่วนกระจังหัวหลานไฟดูดแรงจนผมหล่นเลยไฟมาเป็นหอ้ปลาไปแทงจ้าเนาะคาราวาวตาดอยเคยกล้วยตัวนี้นี่เข้ากล้วยที่เลเข้ากล้วยดีข้าวตอเนื้อาล้ว เอือตาล่ออิ๋ยเอือนตาอะไรนะมันมีตาตาขาวตาตาล่ออิพอจมนูตจักดึงเขามันนะจันดึงเขามันไปหาตัวกล้วยที่ซักยามาซดนเข้า

ม,มันมันม่อยากชํำเือนั่นโตไฟนะอจันโตไฟหูมันดูจมพะหลานนะประาพีด้วยถ้าจะงายมักพ่ด